ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Auto Review สองพันยี่สิบห้า วันนี้เราจะพาคุณไปชมเครื่องบินขับไล่ล่องหนรุ่นที่ ห้า จากสหรัฐอเมริกาอย่าง เอฟ สามสิบห้า Lightning สอง ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่ล้ำสมัยที่สุดในโลกด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าและดีไซน์ที่ทันสมัยทำให้ เอฟ สามสิบห้า เป็นผู้นำด้านประสิทธิภาพในการรบทางอากาศอย่างแท้จริง เอฟ สามสิบห้า Lightning สอง มีทั้งหมด สาม รุ่นได้แก่ เอฟ สามสิบห้า เอ สำหรับขึ้นลงแบบทั่วไป เอฟ สามสิบห้า บี สำหรับขึ้นสั้นลงทางดิ่ง และ เอฟ สามสิบห้า ซี สำหรับใช้งานบนเรือบรรทุกเครื่องบินการออกแบบเน้นความอเนกประสงค์ทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้หลากหลายทั้งการครองอากาศ การโจมตีภาคพื้นดิน การลาดตระเวนและสงครามอิเล็กทรอนิกส์ตัวเครื่องบินมีโครงสร้างเพรียวบางใช้วัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์จึงสามารถล่องหนและบินลึกเข้าไปในพื้นที่ศัตรูได้ โดยไม่ถูกตรวจจับ ภายในห้องนักบินของ เอฟ สามสิบห้า เต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำยุคด้วยหน้าจอสัมผัส ขนาดใหญ่ ที่มาแทนที่มาตรวัดแบบเดิมนักบินสามารถรับข้อมูลแบบเรียลไทม์ผ่านหมวกนักบินพิเศษที่แสดงข้อมูลยุทธวิธีตรงบนกระบังหน้าราวกับมองทะลุตัวเครื่องบินผ่านกล้องและเซ็นเซอร์รอบทิศทาง ซึ่งช่วยเพิ่มความตระหนักในสถานการณ์ได้อย่างยอดเยี่ยม เอฟ สามสิบห้า ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ Pratt Whitney เอฟ หนึ่งสามห้า ที่มีกำลังแรงขับประมาณ สี่หมื่นสามพัน ปอนด์ทำความเร็วได้มากกว่า Mach หนึ่งจุดหก และสามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียงได้ โดยไม่ต้องพึ่งการจุดระเบิดซ้ำในบางสถานการณ์อีก ทั้งยังมีระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถรบกวนเรดาร์ศัตรูปิดระบบเซ็นเซอร์และโจมตีทางไซเบอร์ระหว่างการบินได้ ในส่วนของพื้นที่ภายใน เอฟ สามสิบห้า ได้ออกแบบช่องเก็บอาวุธภายในลำตัวเพื่อรักษาความล่องหน โดยสามารถบรรจุอาวุธนำวิถีอย่างอัมรอม และ เจ ดี เอ็ม ได้แม้พื้นที่จะจำกัดแต่ถูกจัดวางอย่างชาญฉลาดและหากต้องการอาวุธเพิ่มเติม ก็สามารถติดตั้งที่ปีกด้านนอกได้แต่จะลดคุณสมบัติล่องหนลง เอฟ สามสิบห้า ยังมาพร้อมระบบตรวจจับรอบทิศทางเรดาร์ขั้นสูง และระบบตรวจจับอินฟราเรดที่สามารถติดตามเป้าหมายได้พร้อมกันหลายจุด อีกทั้งยังสามารถเชื่อมโยงข้อมูลกับกำลังฝ่ายเดียวกันได้แบบเรียลไทม์ทำให้กลายเป็นศูนย์กลางของยุทธการสมัยใหม่ เอฟ สามสิบห้า ได้ถูกใช้งานโดยหลายประเทศพันธมิตรและยังคงได้รับการอัปเกรดอย่างต่อเนื่อง ทั้งด้านซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์รวมถึงระบบวิเคราะห์การบำรุงรักษาที่ช่วยลดเวลาในการซ่อมบำรุง และเพิ่มชั่วโมงบินอย่างมีประสิทธิภาพ เอฟ สามสิบห้า Lightning สอง ไม่ใช่แค่เครื่องบินขับไล่ธรรมดาแต่มันคือพลังที่เปลี่ยนเกมการรบทางอากาศอย่างแท้จริง ทั้งความเร็วความล่องหนการรับรู้สถานการณ์และความแม่นยำในการโจมตี หากคุณชอบรีวิวนี้และอยากติดตามเครื่องบินและเทคโนโลยีสุดล้ำอื่นๆ อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Review สองพันยี่สิบห้า ของเราด้วย